ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมพูดนะไว้รายการ PUD TV อีกแล้วผมนะ ในวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's Security Breach DLC Ruin ครับผมนะ วันนี้ก็ตามปกคลิปเลยฮะผมจะมาทำการตามหาบอนนี่ครับผมนะ การตามหาบอนนี่เนี่ยเราต้องไปทำการ deactivate เจ้าตัว Wait for Bot ครับผมนะ หรือไอตัวป้ายกันลื่นนะ ก็ต้องทำการปิดทั้งหมด 26 ตัวมั้งนะเท่าที่ผมจำได้ 26 24 ว่ะ โอเคอย่ามัวเสียเวลา New Profile โอเคครับ ก็เหมือนเดิมครับผมนะ เราก็ต้องเล่นไปถึงไอ้หน้ากากอีกแล้วฮะ ไป โอเคฮะ จุดแรกก็จะเป็นตรงนี้ฮะ เป็นตอนที่เราได้หน้ากากพอดีตรงนู้นเห็นไหมจะได้ปะ เนี่ยเราได้หน้ากากเราก็ทะลุเข้ามาตรงนี้พอทะลุเข้ามาปุ๊บ เราก็ทำการเชื่อมสายไฟตรงนี้ฮะพอเชื่อมเสร็จเราก็จะเจอกับ Wait for Bot ตรงนู้นฮะ นี่ ใส่หน้ากากครับ แล้วก็กด E ไป โอเคครับ ต่อไป Wait for Bot ก็อยู่ตรงนี้ฮะอยู่ที่เดียวกันกับ node อันต่อไปฮะตรงนี้คุณเดินมาตรงนี้ เห็น Wait for Bot ไหมฮะ กด E แค่นี้แหละอุ้ยพออันต่อไปก็จะเป็นตอนที่เราไปแก้ node ข้างบนเสร็จ2อันนะ เสร็จแล้วประตูนี้ก็จะเปิดใช่ไหมฮะกูจะเห็น Wait for Bot ตรงนู้น แล้วก็อีกตัวนึงตรงนู้นนะก็ใส่หน้ากากไปเลยฮะ อันนี้ก็นับเป็น2ไปเลยแล้วกันนะ โอเคฮะ Wait for Bot อันต่อไปก็อยู่ตรงนี้ฮะไอ้ตรงที่แคสซี่มันบอกว่าไม่มีทางอ่ะฉันทะลุออกจากจอมาได้ยังไงเนี่ยตรงนี้แหละฮะ นี่ Wait for Bot ก็ ปิดใช้งานไป โอเคฮะ Wait for Bot อันต่อไปก็อยู่ข้างล่างของเราตรงนี้อ่ะซึ่งเป็น generator อันที่2เราต้องไปเปิดใช้งานอะเนี่ยตรงเนี้ยเปิดปุ๊บแล้วคุณก็โดดลงไปคุณจะเจอ Wait for Bot ตัวนี้ ทำการปิดใช้งานไปฮะ โอเคฮะ ตัวไปก็อยู่ตรงนี้ไอตอนที่เรา โดนมูลไล่ออกมาผมนะเราก็เดินมาตรงนี้ที่มันปิดอยู่อะ แล้วมันก็จะเปิดให้เราฮะพอเปิดให้เราปุ๊บกูเดินมาตรงนี้กูจะเจอกับ Wait for Bot ตัวต่อไปอะ เฮีย What the fuck ทางนี้เราไม่เคยมาทุกคน คือมันเป็นไอ้นี่ฮะเป็นทางลับอะ ในภาคหนึ่งอะผมพาไปเนี่ย นี่เห็นไหมทุกคน คือเราไม่เคยมาตรงนี้ใช่ไหมคือตอนที่ผมเล่นเนื้อเรื่องผมไม่เคยมานะแต่ตอนนี้เราสามารถทะลุได้แล้วตรงนี้ปกติต้องไปหาภาพถ่ายไงเนี่ยถ่ายรูปชิก้าบอนนี่เฟดดี้แล้วก็ฟ็อกซี่อ่ะ เนี่ยเราใส่หน้ากากเราก็ทะลุเข้าไปได้ฮะ เดินไปเลยฮะตรงนี้ ประมาณนี้ บนท้องฟ้า เฮ้ย What the hell ไอ้อันนี้มันท้องฟ้าในโอ้นี่ว่าแล้วกำลังจะพูดถึงเลย นี่ฮะ Sun and Moon ฮะ มันมารวมกันแล้วฮะกลายเป็นสุริยคราสป่ะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้แปลชื่อให้ทุกคนดูอ่ะขออภัยด้วย Wait for bot ตรงไหนอ่ะข้างในนี้อ่ะให้คุณเดินเข้าไป นี่เห็นไหม Wait for bot ปิดใช้งานไป โอเคฮะ Wait for bot ต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้ตอนเราเข้ามาทำไมผมไม่ให้ทุกคนดูนี่ก่อนวะ ช่างมันนะนี่อยู่นี่ มันซ่อนอยู่อะ คุณต้องเดินเข้าไปปิดใช้งานมันนะอ้าวติดอีก เดินไปตรงนี้ขอไป โอเคฮะอันต่อไปอยู่ตรงนี้ฮะ เป็นจุดที่ทุกคนไม่คิดมันจะมีอะไรใช่ไหมฮะมันมีฮะนี่ดู <laughs> โอ้โหใครจะเดินลงไปวะผมถามจริงนี่เห็นไหมก็เราก็เดินมาตรง หลังเวทีมานะ นี่ตรงนี้ นี่ก็จะเจอ Wait for bot ฮะ ปิดใช้งานไปปรับเรียบร้อยอ่ะนี่ก็คือของครับผมนะ ที่ผู้พัฒนาเอามายัดใส่ไว้ทุกสิ่งทุกอย่างฮะ ตรงนั้นก็เป็นขาอ๋อขาที่ขาดมาอยู่ตรงนี้เหรอใช่ไหมวิธีการออกไว้ง่ายผมถ้าคุณมาตรงนี้เห็นไหม ออกทางเข้าเข้าทางออกเอาง่ายๆแล้วก็วับ เอ้ยโอ้โห Wait for bot ต่อไปก็อยู่ตรงนี้อ่ะ นั่นก็คือตรงที่คุณได้กระโดดออกมาจากตรงกระเช้าอะแล้วก็เกาะตรงนู้น คุณก็เลี้ยวทางซ้ายมาคุณจะเจอกับไอ้ตัวนี้ความจริงคุณสามารถปิดใช้งานมันตอนที่คุณเดินขึ้นมาบันไดได้เลยแต่ มาปิดตรงนี้ดีกว่า โอเคครับตัวต่อไปก็อยู่ตรงนี้แล้วเราต้องการปิด security node ข้างล่างเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขึ้นกระเช้ามาครับผมนะมาตรงนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่างตรงนี้ นี่ประตูอะ เนี่ยโหนดตัวต่อไปอะ โอเคฮะ Wait for bot อันต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้อ่ะต่อจากเมื่อกี้เลยนะก็แล้วก็เดินขึ้นมาครับผมนะเดินขึ้นมาข้างบนตรงบันไดอ่ะ กูจะเห็น Wait for bot นะ ซึ่งตอนนี้มันก็หันตูดให้ผมอีกแล้วช่างมันนะไม่เป็นไร ให้อภัยได้อะ นะครับตัวต่อไปก็จะอยู่ตรงนี้อ่ะตอนเราเจอกับจิกาครับผมนะที่มัน โดนช็อตขึ้นมาแล้วก็เดินตามเราก็จะอยู่ตรงนี้แหละฮะ เมื่อคุณเดินเข้ามาปุ๊บกูจะเจอกับ ป้าย Wet floor bot ครับผมนะก็ โอเคปิดใช้งานมันโอเคครับ ต่อไปเราก็ต้องไปทำการแก้ node เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม แก้ node นี้เสร็จประตูนี้ก็จะเปิดให้เราผมนะแล้วพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็เดินทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายนี่ ก็จะเห็นอีกหนึ่งตัวครับผมนะทำการปิดใช้งานมันไป ตัวต่อไปก็อยู่ตรงนี้ตอนที่เราเข้าเซิร์ฟเวอร์มาไม่รู้มันเรียกว่าอะไร นี่มันเรียกว่าอะไรวะ พอข้างหน้ามันมีตู้เซิร์ฟเวอร์เยอะผมเรียกเซิร์ฟเวอร์ดีกว่าฮะนี่เราเดินลึกเข้ามาเราก็จะเจอกับน้ำตกครับผมนะแล้วก็ทะลุน้ำตกเข้าไปอ่ะ โอเคครับ อันต่อไปก็อยู่ตรงนี้ตอนที่เราเจอล็อกซี่นี่ใช่ไหมนี่เราก็จะมาแอบดูล็อกซี่ตรงนี้อ่ะ แล้วเมื่อล็อกซี่วิ่งไปปุ๊บเราก็วิ่งขึ้นมาตรงนี้ข้างบนตรงนี้
Gregory! I gotta get in there.
แล้วก็ปิดใช้งานตัวนี้ โอเคฮะตัวไปอยู่ตรงนี้ไม่รู้ตรงนี้เรียกว่าอะไรอะสนามแข่งรถไหม นี่สนามแข่งรถนะอยู่ใกล้กับซาลอนนะไอคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการพูดไปฮะ ซึ่งก็อยู่นี่แหละฮะ นี่ใส่หน้ากาก อีกตัวหนึ่งก็อยู่ตรงฝั่งทางนี้ฮะนี่เห็นไหมอีกตัวหนึ่งก็ใส่หน้ากากแล้วก็ปิดใช้งานไปฮะ เฮ้ย What the fuck อยู่หยุดเดิน เอ้ย เกมผมเป็นอะไรวะโอเคฮะ อันต่อไปก็อยู่ตรงห้องน้ำชายตรงนี้อ่ะเข้าไปข้างในปุ๊บกูก็จะเจอกับ ป้าย forward ตรงนี้ ก็ไปใช้งานไปฮะ โอเคฮะ อันต่อไปก็อยู่ข้างใน Roxy Raceway นะฮะตรงนี้ อันนี้ก็ Roxy Raceway จริงๆอันเมื่อกี้คืออะไรวะ ไม่รู้อะใครรู้คอมเมนต์นะอันต่อไปก็อยู่ข้างในห้องนี้ นี่ forward ตรงนี้ ฮะ
Gregory?
ฮะเมื่อกี้ ไอ้ staff bot มันบอกว่า แต่เมื่อกี้ staff bot ไอ้ตัวเนี้ยไม่รู้ตัวไหนอะ มันบอกว่าแคสซี่นั่นเธอหรือเปล่า ฮะ มันบั๊กเหรอ เอ้ย อุ้ยผมว่าอันนี้มีประเด็นว่ะเมื่อกี้ตาบอดนะทุกคนเห็นไหม ผมแน่ใส่ซับทุกคนอยู่แล้วแหละ แต่คือ มันบอกว่า แคสซี่นั่นเธอเหรอแล้วแคสซี่ก็ตอบว่าเกเกอรี่อะไรประมาณเนี้ย ฮะโอเคฮะ ตัวไปก็อยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมเห็นลูกตาไหมทุกคน อยู่ข้างในถัดจากไอ้ Roxy Raceway เมื่อกี้เนี่ยฮะผมก็เดินเข้ามาเรื่อยๆ เกมนี้เป็นทางตรงแล้วฮะคนน่าจะรู้แหละ ตรงนี้ ปิดใช้งาน ตัวไปอยู่ตรงนี้ตอนที่เราเจอกับ ล็อกซี่ครับผมนะซึ่งมันก็บอกว่าให้เอาตามันคืนมาฮะแต่เราไม่ใช่เกเกอรี่อะนะมันก็เลยปล่อยเราไปอะแล้วก็ตรงนี้อะ เดินไปเรื่อยก็จะเจอไอ้ Wait for bot ก็ปิดใช้งานไปเลย นี่ครับ อันต่อไปก็อยู่ข้างบนตรงนี้ตอนเราปีนบันไดขึ้นมาปุ๊บเราก็จะเห็นมันเลยอะ นี่แล้วก็ปิดใช้งานไปเลย ต่อไปก็อยู่ตรง Bonnie Bro ครับผมนะถัดมาไกลหน่อยฮะจากเมื่อกี้อะก็อยู่ตรงนี้ฮะ ผมก็ต้องมาเปิดประตูตรงนี้ก่อนนะฮะทำการเชื่อมต่อสายไฟตรงนี้ เข้ามาแล้วกูจะเจอกับ Wait for bot ที่มันยืนตรงนั้นโอเคฮะ อันถัดไปก็อยู่ตรงนี้อยู่ถัดจากห้องเมื่อกี้ของเราครับผมนะก็เดินมาตรงนี้ จุดสังเกตก็คือตรงนี้ Bonnie Bro เห็นไหมเป็นป้ายอันเบลเลอร์เลยฮะก็ ทำการปิดใช้งานต่อโอ้มันเป็นระเบียบอย่างวะ เฮ้ยดูนี่ โอ้มันพังไประเบียบไหมวะ ไม่ใช่ผมเดินไปมันตีหัวผมไงวะฮึดไม่มั้งมันปิดแล้วโอเคงั้นก็ โอเคฮะอันต่อไปหรืออันเกือบสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้อ่ะ จุดสังเกตงั้นเหรอก็ <laughs> นี่ไงไอ้เครื่องเนี้ยไม่มีอะไรมากจุดสังเกตก็ประมาณนี้แหละคุณใส่หน้ากากก็จะเห็นบอนนี่ตาขาวประมาณนี้แหละก็ทำการปิดใช้งานไปฮะ โอเคฮะ เมื่อคุณปิดใช้งานเกือบจะครบแล้วเหลืออันสุดท้ายผมนะ อันนี้คือผมรู้นะว่าผมทำได้หรือเปล่าหรือว่าผมทำสำเร็จหรือเปล่าอะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมกันนะก็ผมทำตามคลิปเขาแหละฮะถ้าเกิดผมปิดครบทั้งหมดอ่ะมันจะมีป้าย wait for bot มา stand by รอตรงนู้นนะ ทุกคนมาลุ้นพร้อมกันดีกว่า ถ้าเกิดมันไม่มีนะผมก็จะเอาคลิปของคนอื่นมาเปิดให้คนดู เรียบร้อยฮะ โอเคฮะแสดงว่าผมทำครบฮะทุกคนสามารถทำตามได้ฮะก็นี่ไม่รู้กี่ตัวฮะผมน่าจะนับไว้อยู่แล้วฮะตอนตัดคลิปนะก็ ตัวสุดท้ายอยู่นี่ฮะใส่หน้ากาก ปิดใช้งานตัวสุดท้ายฮะ ปรับเรียบร้อยตรงนี้จะเปิดออกมา โอ้ยมันเลื่อนขึ้นไปได้ยังไงวะเฮ้ยนั่นมันปูนทั้งแท่งเลยนะเพื่อนฮัลโหล นี่เข้าไปข้างในแล้วก็จะเจอกับของฮะ ของนี้ไม่รู้มันคืออะไรอะเดฮาเฮลปี้พัทฮะโอ้โหแล้วก็ โอ้โห signature ของเราฮะ ทำไมตรงนี้มันกระตุกวะเล่นตั้งนานมันกระตุก โอ้โหแต่คือแบบ โอ้โห อันนี้บอนนี่อะ ดูสภาพบอนนี่ซะก่อนนะคือแบบ ไม่เหลือซากแล้วบอนนี่อะ นี่น่าจะสานต่อมาจากภาคที่แล้วอะที่มันถามว่าบอนนี่หายไปไหนนี่อะบอนนี่อยู่นี่ไงเหลือแต่ซาก โอ้โห คือเฮ้ยไม่เหรอ ถ้าบอนนี่ถือไม้เหรอ ปกติเป็นโซโล่กีตาร์ไม่ใช่เหรอทำไมมีไม้อะ หรือว่าใช่ไม้หรือเปล่าวะเดี๋ยวขอลองสังเกตก่อนนะ ไอ้ข้างล่างนี่มันดูเหมือนจะไม่ใช่ไม้อะ มันจะเป็นข้อต่อบางอย่างของหุ่นบอนนี่อะ ไม่รู้ไม่ใช่ไม้ไง นึกว่าไม้ มีไม้ได้ยังไงวะ นี่อะไรทำไมมันลอยเนี่ยอ๋อโบลิ่งอ๋อเนี่ยโบลิ่งแตกเฮ้ยอ๋อ อันนี้มันเอาโบลิ่งทุบหัวแน่เลย รู้เลยใครเป็นคนทำ โอ้โหไอ้คนทำนี่ก็ ใกล้ๆแล้วไอ้ที่มันเป็นจระเข้อะ ไม่อยากเอ่ยชื่อเลยมันโอ้โหมันเอาโบลิ่งทุบหัวบอนนี่เลย แต่คือตอนนี้บอนนี่ยังไม่ตายเพราะว่าตามันเรืองแสงเห็นไหม โหตามันเรืองแสงอยู่ฮะ มันคือแบบไม่ยอมตายอ่ะเข้าใจป่ะ มันยังไม่ไปไหนอ่ะทุกคนเอาง่ายๆแบบวิญญาณมันยังคงอยู่อ่ะ โอ้นี่แขนหลุดนะ เนี่ย สำรวจทุกซอกทุกมุมเลยไม่ไหวแล้ว ตรงท้องมัน โอ้โหตรงนี้กรงเล็บข่วนนี่ชัดมากเลยฮะ ชัดจัดวันนี้ผู้น่าสงสารนะโอเคฮะ ต่อไปเราจะทำการปิดไอ้ wet floor ทั้งหมดนะ นี่ก็น่าจะเป็น wet floor ที่เหลือ4ตัวสุดท้ายในเกมผมนะเดี๋ยวผมจะทำการปิดให้หมดนะแล้วมาดูเลยฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะปึ๊บตัวสุดท้ายฮะ โอ้โหเรียบร้อยฮะแล้วบอนนี่ก็ไปดีฮะ เมื่อกี้เหมือนถ้าเกิดทุกคนใส่หูฟังอยู่มันจะได้ยินเสียงแบบเหมือนบอนนี่มาโดนชาร์จพลังงานอยู่เข้าใจปะแต่เราปิดหมดทุกตัวปุ๊บคือเสียงแบบเหมือนพลังงานมันเริ่มลดลงอะแบบว้าวอะไรประมาณเนี้ยแล้วบอนนี่คือไปแล้วฮะโอเคเหมือนตอนนี้ผมเห็นทางไปต่ออะไม่รู้ตรงนี้มันไปไหนอะหรืออาจจะเป็นทางออก เราจะมาลุ้นกันเลยว่ามันคืออะไร โหนี่คืออะไรเฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่อันนี้มุดดูได้อ๋อนี่ทางออกใช่ไหมนี่ฮะก็ไม่มีอะไรมากเลยฮะ ก็บอนนี่เราก็ตายแล้วเอ้ยโอ้โหเพิ่งสังเกตอะไรวะน่ะ เอ้ยบอกมันโยนโบลิ่งใส่อ่ะ โอ้โห ดูรอย โอ้โหไอ้นั่นแม่ง ชั่วจริงๆเลยฮะเจ้าของร้านโบลิ่งโดนปาโบลิ่งใส่อ่ะคิดดู โอ้โห คือมันบอนนี่จะยืนอยู่เนี่ยตอนนี้มันคุยอะไรกันสักอย่างเนี่ยยืนอยู่เนี่ยแล้วก็ปาโบลิ่งใส่แล้วก็โบลิ่งที่ยังไม่แตกเนี่ยเอามาแบบยัดหน้ามันนะ ก่อนที่มันจะโดนทุบจนแตกอ่ะเนี่ยโบลิ่งแตกกันหมดเลย ก็โอเคฮะ ไม่เป็นไรมากนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยครับผมนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดี ครับ